สนับสนุนข่าวโดย เทศบาลนครปากเกร็ด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดตัวโครงการโคนมไทยก้าวไกลขยายตลาดส่งออกได้ด้วย FTA ปี 4 จัดโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศพร้อมประกาศผลคัดเลือกผู้ประกอบการนมโคแปรรูป 5 รายเตรียมนำสินค้าแบรนด์เนมไทยวางจำหน่ายบนตลาดออนไลน์ในจีนและ live sale บนแพลตฟอร์มเถาเป่าของจีนพร้อมจับคู่ธุรกิจแบบออนไลน์และออฟไลน์กับคู่ค้าจีนในต้นปีหน้านายสินิตย์ เลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยหลังเป็นประธานเปิดโครงการโคนมไทยก้าวไกลขยายตลาดส่งออกได้ด้วย FTA เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาณกระทรวงพาณิชย์ว่าได้มอบหมายให้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อมุ่งเน้นส่งเสริมการตลาดให้กับเกษตรกรสหกรณ์โคนมและผู้ประกอบการนมโคแปรรูปของไทยใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ประเทศคู่ค้าส่วนใหญ่ลดภาษีนำเข้าสินค้านมโคและนมโคแปรรูปให้ไทยเหลือ0%แล้วโดยเฉพาะในตลาดอาเซียนและจีนการช่วยหาตลาดให้เกษตรกรนมโคและผู้ประกอบการสินค้านมโคของไทยเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นเนื่องจากนมเป็นหนึ่งในสินค้าที่ไทยต้องเตรียมความพร้อมการรับการแข่งขันในตลาดโลกที่เข้มข้นยิ่งขึ้นซึ่งโครงการดังกล่าวจะช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการสินค้านมสามารถขยายการส่งออกผ่านช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้เพิ่มขึ้นสอดรับกับการค้ายุควิถีใหม่ที่สืบเนื่องมาจากงานพัฒนาของเทคโนโลยีและสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นด้วยนางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศให้ข้อมูลว่าโครงการโคนมไทยก้าวไกลขยายตลาดส่งออกได้ด้วย FTA จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 แล้วสำหรับในปีนี้ได้พัฒนารูปแบบการดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 มากขึ้นโดยได้จัดอบรมบูตแคมป์ติวเข้มเรื่องการใช้ประโยชน์จาก FTA และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ผ่านมาตรฐานส่งออกของไทยและต่างประเทศซึ่งผู้ประกอบการโคนมที่ผ่านการคัดเลือก 5 รายจะได้เข้าร่วมกิจกรรมจับคู่ธุรกิจกับผู้นำเข้าจีนและทำ live sale จำหน่ายผลิตภัณฑ์บนแพลตฟอร์มเถาเป่าของจีนด้วยซึ่งเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาทางกรมได้จัดประกวดนำเสนอแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์และวิสัยทัศน์และคณะกรรมการได้คัดเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ 5 รายได้แก่ 1. บริษัทเชียงใหม่เฟรชมิลจำกัด 2. บริษัท Dairy Home วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด 3. บริษัทบุญเกียรติไอศกรีมจำกัด 4. บริษัท Mary Ann Dairy Products จำกัดและ 5. สหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดโดยคณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกอบการพิจารณาจากหลักเกณฑ์เช่นเป็นผู้ที่กระบวนการผลิตได้รับมาตรฐานการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงาน GACC ของจีนและได้รับมาตรฐาน EST จากกรมปศุสัตว์ที่พร้อมส่งออกไปตลาดจีนมีการใช้วัตถุดิบน้ำนมจากเกษตรกรภายในประเทศมีความพร้อมส่งออกไปตลาดจีนมีการใช้นวัตกรรมในการผลิตที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดจีนได้รวมทั้งมีแผนธุรกิจที่ใช้ประโยชน์จาก FTA ในการส่งออกและมีการวางแผนกลยุทธ์การทำตลาดออนไลน์และออฟไลน์โดยหลังจากนี้ทางกรมจะนำผู้ประกอบการทั้ง 5 รายเข้าร่วมกิจกรรมจับคู่ธุรกิจในวันที่ 15 มกราคมปี 65 ซึ่งคาดว่าจะสร้างยอดขายได้ไม่ต่ำกว่า 250 ล้านบาทปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้านมและผลิตภัณฑ์นมอันดับหนึ่งในอาเซียนและเป็นอันดับที่ 7 ของโลกในช่วง 10 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มกราคมถึงตุลาคม 2564 ไทยส่งออกสินค้านมและผลิตภัณฑ์นมสู่ตลาดโลกมูลค่า 486.5 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัว 3.6% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ตลาดส่งออกสำคัญได้แก่อาเซียน ส่งออกไป 407.4 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัว 2.6% ฮ่องกงส่งออกไป 21.4 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัว 13.2% จีนส่งออกไป 20 ล้านเหรียญสหรัฐ ลดลง 2% และกาน่าส่งออกไป 10 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัว 40.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สินค้าส่งออกสำคัญได้แก่ นมเปรี้ยว โยเกิร์ต และนม UHT
การทำหน้าที่ เซลแมน เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง